รถเก็บมาฝากจาก nano ok ไม่มีค่าใช้จ่ายทั้งผู้ขายและผู้ซื้อคำเตือน อย่าโอนเงินทุกกรณีก่อนท่านจะเห็นเล่มและรถตัวจริงนะจ๊ะ รถเก็บมาฝากจาก nano ok นะจ๊ะ มาวันนี้เรามาพบกันอีกหนึ่ง EP นะครับ EP นี้นะครับเรามาพบกับเจ้า Isuzu Cameo นะครับตัวนี้เป็น Isuzu Cameo ปี 93 นะครับตัวนี้เป็นรถครอบครัวนะครับถือว่าเป็นรถ7ที่นั่งก็ได้นะครับ เป็นรถค่อนข้างอเนกประสงค์นะครับหายากอยู่เหมือนกันนะครับสภาพสวยๆนะครับสีสันโดยรวมเรามาช่วยกันดูนะครับเท่าที่ผมมองจากรูปนะครับถือว่าค่อนข้างดีนะครับค่อนข้างสวยน่าจะอาบน้ำมาแล้วนะครับถือว่าเป็นข้อดีไปนะครับใช้กันอีกยาวๆนะครับเครื่องดีก็ซีดีนะครับแอร์เย็นเพียงพอนะครับรถคันนี้นะครับมีล้อแม็กมาให้นะครับห้องเครื่องดูง่ายนะครับอุปกรณ์นะครับอยู่ตำแหน่งที่ถูกต้องนะครับคันนุ่งคันหน้าเดิมนะครับพวงมาลัย power เกียร์ธรรมดา นะครับภาษีไม่ขาดนะครับรถคันนี้ ภายในนี่ค่อนข้างสวยเลยนะครับค่อนข้างสวยเลยนะครับคอนโซลหน้าไม่แตกไม่บวมนะครับเบาะนะครับไม่ขาดนะครับ เบาะเนี่ยยังเบาะเป็นผ้าเบาะเดิมอยู่เลยนะครับค่อนข้างจะหายากนะครับของ Cameo นะครับที่ว่ามันไม่ขาดนะครับคันนี้ถือว่าอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างดีนะครับทั้งเบาะหน้าและเบาะหลัง นะครับถือว่าอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างดีเลยนะครับใครหาอยู่คันนี้น่าจับตานะครับราคาจะแรงไปนิดแต่ว่า ด้วยสภาพเนี่ยค่อนข้างจะหายากนะครับลองพิจารณากันเอานะครับ เป็นพวงมาลัย power ด้วยนะแต่ว่ากระจกมือหมุนนะครับเบื้องต้นนะครับเจ้าของแจ้งราคาไว้ที่ 109,000 บาทนะครับเหมือนเดิมผมจะทิ้งเบอร์เจ้าของไว้ใต้คลิปนะครับก็สามารถโทรต่อรองนะครับโทรสอบถามสภาพกันเบื้องต้นก่อนได้ก่อนจะตัดสินใจออกเดินทางนะครับรถคันนี้อยู่ที่จังหวัดนครปฐมนะครับแล้วส่วนเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ชอบคลิปแนวๆนี้ชี้เป้ารถแบบนี้แนะนำรถแบบนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันเอาไว้นะครับทางเราก็จะมีรถมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับสำหรับคันนี้เอาไว้เท่านี้นะครับกับ Nano OK นะจ๊ะสวัสดีจ้ะ